ขอโอกาสคณะสงฆ์อันมีหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทั้งสองรูป หลวงพ่อพระครูจันทคุณสารเจ้าคณะตำบลจระเข้ หลวงพ่อพระครูอดุลปัญญาภิรักษ์เจ้าคณะตำบลหนองเรือเขต2ท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนโมงท่านนายกนิยมปัญญายาว ท่านดร.ศิวดลดวงหักคลังซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในงานนี้ ท่านคณะหมอลำ คณะพระเอกนางเอก มีคุณพ่อ ยังก็ มาจากอำนาจเจริญเนาะ แล้วก็หมอลำพิเศษคือท็อปธนาชัยเนาะ หลวงพ่อ จำว่าใครแม่นปันใด <laughs> จำแม่นแต่คำแค้นทั้ง หลานไส้ยังโดนแล้วละว่าเจอกันเนาะ ซึ่งถือว่าท่านทั้งหลายได้มีความตั้งจิตตั้งใจ ในการที่จะ ประกอบพิธี เพื่อความเป็นบุญเป็นกุศลและก็เป็นสิริมงคล แก่สถานที่ซึ่งจะได้ชื่อว่าเป็นสำนักงาน ของหมอลำคณะเสียงสะกิดใจ เป็นคณะหมอลำน้องใหม่ แต่ถ้า จากที่ได้ดูได้ทราบก็ส่วนมากก็เป็นระดับ พระเอกนางเอกระดับมือโปรมาแล้วเนาะ ซึ่งได้ แยกออกมาตั้งเป็น คณะพิเศษ ในช่วงนี้ ซึ่งการทำบุญกุศลนั้น ที่พระสงฆ์ได้มาประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ก็ดี เราท่านทั้งหลาย ได้ฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ซึ่งเป็นการสาธยายพระปริตตมงคล แล้วก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมภัตตาหารเช้าในวันนี้ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นนะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีที่เป็นมงคล เพราะสิ่งที่เราประกอบพิธีอยู่นี้ เป็นหลายๆอย่างที่เป็นมงคลในบรรดามงคล38ประการ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระการสมาทานศีล การฟังพระสงฆ์สวดสาธยาย พระปริตตมงคลฟังธรรมะ ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นทั้งบุญกิริยาวัตถุก็คือเหตุเกิดแห่งบุญกุศลเหตุบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีแล้วก็ เป็นที่มาของมงคลคือความเจริญแก่ชีวิต หลวงพ่อเคยเปรียบเสมอว่าชีวิตของคนเรานั้นเหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้ถ้าหากว่า เกิดขึ้นมา โดยธรรมชาติก็ดีโดยการปลูกของมนุษย์ก็ดี เมื่อปลูกลงดินแล้วเกิดขึ้นบนดินแล้ว หากปล่อยให้ต้นไม้นั้น หากินตามธรรมชาติ ก็คือเสาะแสวงหาอาหารตามธรรมชาติ ก็จะเจริญเติบโตโดยธรรมชาติ ไม่มีพิเศษ แต่หากต้นไม้ต้นใด ที่รับการเอาใจใส่จากผู้เป็นเจ้าของ มีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย บำรุงด้วยดีทั้งรากทั้งลำต้นทั้งใบ ก็จะให้ดอกออกผล ที่พึงประสงค์ อย่างต้นทุเรียน หลวงพ่อชอบทุเรียน ไป สวนทุเรียนอยู่บ่อยทางศรีสะเกษก็ไปบ่อย ก็ไปได้ทราบว่ากว่าจะออกเป็นลูกทุเรียนที่มีราคาแพง ที่มีรสชาติดีๆได้นั้น จะต้องประกอบด้วยหนึ่งก็คือดินดี เบื้องต้นดินต้องดี อย่างทางจังหวัดศรีสะเกษทางกันทรลักษ์ทางภูเขาไฟ มีดินดีเป็นต้นทุน นะมีดินดีเป็นต้นทุน แต่ เจ้าของเองก็ยังต้องบำรุงต้นไม้เหล่านั้น อย่างทางจันทบุรียิ่งหนัก ต้องมีการฉีดยาบำรุงเข้าใจบำรุงรากบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงดอกทุกๆช่วง ถึงจะสามารถให้ผลผลิต ที่สมบูรณ์ได้ ให้ผลผลิตที่ เป็นมรรคเป็นผลได้ ในขณะเดียวกันนอกจากบำรุง ด้วย ปุ๋ยด้วยน้ำพรวนดินอะไรต่างๆแล้ว เอาหญ้าออกวัชพืชออก ยังต้องมีการ ทำคุณงามความดีบางสวนบางเจ้าแถวจันทบุรีต้องมีการเจริญพุทธมนต์ มีการเจ้าของสวนนี่ต้องสวดมนต์เดนายกต้องสวดมนต์สวดเพื่ออะไร คือสวดด้วยตนเองไม่ได้นิมนต์พระไปหรอกอาจจะมนต์ไปช่วงเปิดสวนหรือช่วงอะไรต่างๆแต่ว่าในช่วงที่ทุเรียนกำลังให้ดอกออกผลนั้นยังต้อง เจริญพุทธมนต์ด้วยตัวเองสวดมนต์ด้วยตนเอง เขาบอกว่าเพราะอะไร เพื่อกันพายุ เพื่อป้องกันพายุ อาจจะ กันไม่ให้พายุพัดไม่ได้แต่ ให้ทุเรียนรอดมากที่สุดพอ สวดเพื่อให้ทุเรียนรอดมากที่สุด เพราะว่าถ้าพายุเข้ามาเนี่ย มีผลต่อลูกทุเรียนที่กำลังจะเริ่มจะแก่ส่วนมากมักจะมาช่วงนั้นทุเรียนอ่อนกำลังสิแก่ เกิดพายุพัด ร่วงเป็นหลายๆตัน เป็นเก้าตัน10 ตันก็มี หลวงพ่อไปสวนหนึ่งที่จันทบุรี สวนอื่นร่วงเป็น10 ตัน แต่ว่าสวนนั้นร่วงไม่ถึงตัน ร่วงประมาณ 400-500 กิโล ถือว่าน้อยที่สุดบรรดา สวนรอบๆข้างกัน คือสวนอื่น โดนพายุพัดจนลูกทุเรียนร่วง จากต้นบ้างโค่นบ้าง แต่ว่าสวนนั้นไม่ค่อยได้รับผลกระทบ ไม่ค่อยได้รับผลกระทบได้กระทบน้อย ก็ถือเขาบอกว่า จะสวดมนต์อยู่ประจำ สวดมนต์บอกเทวดา นั่นแสดงว่านอกจากการที่ปล่อยให้ต้นไม้เจริญเติบโตด้วยตัวเอง ด้วยการให้รดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยแล้ว ยังต้องมีการทำคุณงามความดีพิเศษ สวดมนต์ให้ต้นไม้พร้อม หรือต้นไม้บางอย่างทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ว่ามีผล ต้นไม้ที่ปลูกด้วยกันพร้อมกัน ต้นหนึ่งมีการลองสวดมนต์ให้ อีกต้นหนึ่งบ่นเช้าบ่นเย็นให้ ปรากฏว่าเจริญเติบโตต่างกัน หรือปล่อยตามธรรมชาติ อันนี้เหมือนกัน ฉะนั้นชีวิตของคนเรา ถ้าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติได้เกิดมาแล้ว ก็ไปเป็นไปตามอัตภาพ ก็จะไปอย่างนั้น เจริญเติบโตตามอัตภาพงาน ทุกอย่างล้วนมีแต่มีพลัง บุญได้ชื่อว่าเป็นพลังอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ พุทธองค์ตรัสว่า ยังยังเทวาภิปัตเถนติ สัพพเมเตนะลภติ แปลว่าสิ่งใดๆ ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดถึงทุกอาชีพปรารถนา ทุกอาชีพต้องการ สิ่งนั้นๆ ทุกชนิดย่อมสัมฤทธิ์ผลได้ คือประสบความสำเร็จได้ เพราะบุญกุศล ดังนั้นการที่ท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบุญกุศลในวันนี้ จักได้ชื่อว่าเป็นพลังที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ เป็นสิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้นเจริญเติบโตในหน้าที่การงานยิ่งๆ ขึ้นไป นอกเหนือจากศักยภาพคือความรู้ความสามารถ ความดีงามส่วนตน บทบาทหน้าที่ที่ประกอบแล้ว หลวงพ่อเชื่อว่าบุญกุศลที่เราทำนี่แหละจะเป็นเมตตามหานิยม เป็นเมตตามหานิยม เพื่ออะไร เพื่อหยังคำแค้น เพื่อให้ได้ทิปหลายๆ เนาะ ทำอย่างไรนอกจากประสบความสำเร็จในฐานะพระเอกนางเอกแล้ว การได้มีแฟนคลับ การได้มีพ่อยกแม่ยกผู้อุปถัมภ์บำรุง มีผู้จ้างหลาย มีผู้ให้ทิปหน้าเวทีหลาย แล้วไปมาสะดวกปลอดภัย อันนี้เป็นเรื่องที่เราเพิ่มพูนแล้ว จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นตามมา บางคนบ่หล่อ เสียงบ่ดี แต่ว่ามีเสน่ห์ในตัวเอง มีเมตตามหานิยมในตัวเอง ก็สามารถประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆ ได้ จึงขออานุภาพบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ จงได้เป็นพลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิต เพียบพร้อมด้วยฉัพพิตพรชัยทั้งหกประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตลอดทั้งอิฏฐวิบูลย์มนุญญผล คือสิ่งที่พึงปรารถนา สิ่งที่น่าพึงพอใจ จงทุกสิ่งทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ต่อไปกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ผู้มีพระคุณของเรา แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่ตรงนี้